กราบสวัสดีพี่ป้านาอาและท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็คลิปนี้นะครับก็มาฉลองนะครับ หกพัน Subscribe ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะที่ตามผมมาโดยตลอดนะก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็เพื่อนๆนะครับกดติดตามให้จนถึง หมื่น sub นะครับผมจะมีอะไรมาแจกแน่นอนนะสำหรับ หมื่น sub นะครับก็ฝากกด like กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเออก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็คือห้าฉากชวนจิ้นของนัตสึและลูซี่นะครับก็จะเป็นคู่จิ้นจากทาง Fairy Tail นั่นเองนะครับซึ่งก็มีหลายคนนะครับสนใจอยากให้คู่นี้นะเป็นคู่จริงนะเป็นพระเอกและนางเอกก็จริงนะครับแต่ว่าไม่รู้นะครับว่าหลังจากจบภาค quest ร้อยปีนะว่าเขานะจะได้สมหวังกันเหมือนกับคู่ของกาซิลและเลวี่หรือไม่นะครับก็รอติดตามชมนะครับในภาค quest ร้อยปีนะแต่ว่าในความคิดของผมนะครับอาจารย์นะครับเขาไม่ได้เน้นเรื่องความรักอะไรมากมายนะเขาเน้นเรื่องมิตรภาพซะส่วนใหญ่นะครับโอเคก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็มาดูกันฉากที่หนึ่งกันเลยนะครับซึ่งฉากที่หนึ่งนะครับก็จะอยู่ใน Fairy Tail ตอนที่ ยี่สิบสอง นั่นเองนะครับก็จะเป็นฉากที่นัตสึนะครับไปช่วยลูซี่จากพวกของกิลด์แฟนทอมลอร์ดนั่นเองนะซึ่งตอนนั้นนะพ่อของลูซี่นะครับเขาได้จ้างกิลด์แฟนทอมลอร์ดนะเพื่อมาลักพาตัวลูกสาวตัวเองนั่นเองนะครับซึ่งกิลด์แฟนทอมลอร์ดนะเขาก็มีประเด็นกับกิลด์ Fairy Tail อยู่แล้วนะเขาก็เลยจัดชุดใหญ่ให้กิลด์ Fairy Tail เลยนั่นเองนะครับซึ่งตอนนั้นนะครับพวกของเลวี่นะครับเขาก็โดนจัดการไปนะครับทำให้พวกของ Fairy Tail นะครับเขาไม่ยอมอยู่แล้วนะที่พวกพ้องตัวเองนะครับโดนทำลายนะเขาก็เลยบุกเข้าไปกิลด์แฟนทอมลอร์ดเลยนะครับมาคารอฟนะครับซึ่งเป็น guild master นะครับโดนลอบโจมตีนะครับเลยทำให้พวกเขานะต้องกลับฐานกันด่วนนะครับแต่ตอนนั้นนะครับลูซี่นะครับเขาถูกลักพาตัวไปพอดีนะครับซึ่งนัตสึนะครับเขาก็ได้รู้ความจริงนะครับแล้วเขานะครับก็ได้ตามไปช่วยนั่นเองนะครับซึ่งลูซี่นะเขาถูกจับที่หอบังคับการของกิลด์แฟนทอมลอร์ดนั่นเองนะซึ่งเป็นฐานลอยฟ้านะลูซี่นะเขาก็ได้ตัดสินใจนะกระโดดลงมานะเพราะเขานะเชื่อว่านัตสึนะครับต้องมาช่วยตนอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นฉากจิ้นอีกหนึ่งฉากเลย
บอกมาเดี๋ยวนี้ ว่าลูซี่ อยู่ไหน
ฮะ
เสียใจด้วย ที่นี่นะเป็นคุกลอยฟ้า
นัส
ลูซี่ จริงๆเลยนะหลอนเนี่ย
ไปฉากที่สองเลยนะซึ่งฉากที่สองนะครับก็จะอยู่ที่ตอนห้าสิบนั่นเองนะครับก็จะเป็นฉากที่มิราเจนนะพูดให้ลูซี่นะครับคิดว่า นัตสึนะครับชอบลูซี่นะครับแล้วทำเอาลูซี่นะครับเขินไปทั้งวันเลยไม่เป็นอันทำอะไรกันเลยนะครับก็หลังจากที่มิราเจนะครับเขาได้พูดให้ลูซี่คิดแล้วนะว่านัตสึนะชอบตนนะก็ประจวบเหมาะพอดีเลยนะครับว่านัตสึนะครับเขาต้องการให้ลูซี่นะออกไปพบเขาในตอนกลางคืนที่ต้นไม้แห่งหนึ่งนะครับผมก็จำชื่อไม่ได้นะว่าอยู่ตรงไหนนะเออทำให้ลูซี่นะครับคิดกันไปใหญ่เลยนะว่านัตสึนะครับจะสารภาพรักกับตนนะครับแต่จริงๆแล้วนะที่นัตสึนะครับนัดลูซี่ไปพบนะครับก็คือเขาต้องการพบกับโวโก้นะครับเพื่อให้ช่วยขุดดินนะก็เพื่อไปหาสิ่งของบางอย่างนั่นเองนะครับก็เป็นฉากที่โคตรฮาและโคตรฟินไปในตัวเลยนะครับผม
นัตสึอาจจะชอบลูซี่ก็ได้นี่นา เอ๊ะ
โย่
นายนายเนี่ยชอบบ้านฉันจริงๆสินะเนี่ย เอ๊ะ
ชอบ
นัตสึนะอาจจะชอบลูซี่ก็ได้นะ
โอ้
มันเป็นเรื่องจริงนะ เห็นเอาแต่พูดอยากเจอ อยากเจออยู่ตลอดเลยอ่ะ
ใครกันนะ
อืม นั่นน่ะสิ
จะทำยังไงดีจะทำยังไงดีฉันงั้นเหรอ
อยากพบเธอจัง อยากพบเธอจัง
อย่าอย่าไปจินตนาการซะเกินจริงเลยสิฉันเนี่ย
<laughs> มาช้าจริง รีบเรียกเมดนั่นออกมาสิ
เอ๊ะเอ๊ะ
ดินตรงเนี้ยแข็งเป็นบ้าเลย ถ้าไม่ใช่พูดเมดนั่นแล้วก็ขุดไม่ได้แง
ก็ไปฉากที่สามกันเลยนะซึ่งฉากที่สามนะก็จะอยู่ตอนที่เจ็ดสิบสามนั่นเองนะก็จะเป็นฉากที่ลูซี่นะป่วยนะครับหลังจากการทำภารกิจกับพวกของนัตสึนั่นเองนะครับและช่วงนั้นนะก็จะอยู่ในช่วงเทศกาลชมซากุระด้วยนะครับซึ่งลูซี่นะเขาก็รอคอยเทศกาลนี้นะครับมาอย่างยาวนานเลยนะครับแต่ดันป่วยนั่นเองนะครับเลยทำให้นัตสึเนี่ยเขาก็แบบว่าจัดชุดใหญ่ให้เลยนะครับโดยการขุดต้นซากุระนะเพื่อล่องน้ำนะครับให้ลูซี่ดูแบบคนเดียวเลยนะครับ <laughs> ก็เป็นฉากที่โคตรฟินเหมือนกันนะครับสำหรับฉากนี้
เฮ้ย ไม่ไปเหรอลูซี่
ดอกไม้ของเมืองแมกโนเลียเนี่ยสวยมากเลยนะ
อยากอยากไปขอโทษนะฉันจะไปนอนต่อละ
เออ
หายไวๆนะ
คุณลูซี่อุตส่าห์ตั้งตารอคอยขนาดนั้นแท้ๆ
เทศกาลชมดอกไม้ อืม นะ อะไรกันน่ะข้างนอกเสียงดังจังเลย ฮะ
เดี๋ยวเหอะใครเป็นขุดต้นซากุระแสนสำคัญของเมืองนี้ขึ้นมารู้ไหมหูฉันแทบพังเลยผู้ว่าท่านบ
โอเคก็มาอยู่กันฉากที่สี่กันแล้วนะครับก็ฝากกด like กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกันนิดนึงนะเออก็คลิปนี้ขอสักห้าสิบ Like นะครับเดี๋ยว อี พี สามนะผมจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องของเกย์และจุ๊บเปียกันบ้างนะเออเปลี่ยนแนวกันบ้างเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อ <laughs> ก็สำหรับฉากที่สี่นะก็จะอยู่ในตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั่นเองนะก็จะเป็นฉากที่นัตสึนะครับเต้นรำกับลูซี่ในงานราตรีเวทมนต์หลังจากจับโจรได้นั่นเองครับก็ผมจำชื่อโจรคนนี้ไม่ได้นะเออก็เพื่อนๆนะครับถามว่ามันฟินตรงไหนใช่ไหมในฉากนี้ก็จะฟินตอนที่นัตสึนะครับเรียกลูซี่แล้วลูซี่หันมานะครับแล้วทำท่าที่เหมือนเขินนะเออตรงนั้นแหละโคตรฟินเลยเว้ยซึ่งตอนที่เต้นรำนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้เห็นอะไรนะตอนที่พวกเขาเต้นกันอ่ะเออเพราะมันเป็นฉากตัดจบนั่นเองนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงลูซี่นะครับบอกนัตสึว่าเฮ้ยนัตสึเหยียบเท้าฉันทำไมอะไรพวกนี้นะเออ
まずは基本のステップからね。はい、腕を組んで。
チェ、めんどくせえな。
おかげで婿選びも台無しになった。
しかしベルベノはこの風体。
ああ、いつか私もあんな風にプロポーズされたいな。
ルーシー。
え？
俺。どわーよ、よせよ。
One two three one two three。
โอเคก็มาอยู่กันฉากสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งฉากสุดท้ายนะครับก็จะอยู่ตอนหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านั่นเองนะครับก็จะอยู่ในภาคศึกประลองเวทมนต์แล้วนะครับก็จะเป็นฉากที่ลูซี่นะครับต้องต่อสู้กับแฟร์นะครับซึ่งเป็นกิลของพ่อของลักซัสนั่นเองนะครับซึ่งฉากนี้นะครับลูซี่นะครับเกือบจะชนะแล้วนะเขาได้ใช้เวทมนต์ที่แบบว่าสุดยอดไปนะแต่ว่าดันโดนโกงนะครับทำให้ลูซี่นะครับแพ้นะครับทำให้เขานะอับอายนะครับเขานะอุตส่าห์ทุ่มเทนะครับไล่เวทจนตัวเองนะครับเหนื่อยล้านะครับแต่ว่ากลับไม่ได้ผลนะเพราะเพราะอีกทีมหนึ่งอ่ะโกงเออซึ่งลูซี่นะเขาก็เสียใจนะครับทำให้นัตสึนะเขาก็ลงมาปลอบลูซี่นะครับซึ่งเป็นฉากที่โคตรฟินอีกหนึ่งฉากเลย
開け巨怪球の扉。
キャス
私の
光る。そんな、なんで。
泣くな、ルーシー。時のために取っておこうぜ。すごかったぞ。おかげで俺たちはこの世界で戦えるって分かった。
โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด like กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกันนิดนึงนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องผมนั่นเองนะครับก็คลิปนี้อย่างที่บอกไปนะครับขอสัก ห้าสิบ Like นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะเออสำหรับ อี พี สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของเกและจูเปียกันบ้างนะครับฉากชวนจิ้นนะเออแล้วถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะก็ไปละบ๊ายบายจุ๊บๆ